ขากล้อง สวัสดีพี่หนึ่งท่านที่เข้ามาครับ ใครเอ่ย ทักทายได้นะครับ ใครครับเข้ามาหนึ่งท่านทักทายได้นะ อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาทักทายได้นะครับผม สวัสดีครับ นอนกันยังเอ่ย นอนกันแล้วยังนะ ตึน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  สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจหน่อยนะครับ กดหัวใจได้บ่อ้าย ทำไมเงียบแท้น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีคนดู คนที่ยังไม่นอน คนที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่มีคนดูเลย เงียบมาก สวัสดีครับ ครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ตรงนี้หน่อยนะ ฝากกดไลค์ตรงนี้หน่อยครับ สวัสดีครับผม สวัสดี มีคนเข้ามาเปล่านะ หรือว่า AI ไม่เห็นมีใครคอมเมนต์เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณ รปภ. นะครับผม คุณตำรวจบ้าน สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างครับ ฝนตกไหม สวัสดีน้องแพรคนสวยครับผม <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา สบายดีไหมคะ สบายดีครับผม แค่ช่วงนี้ก็จะเงียบๆ หน่อยนะฮะ ที่หายไปไม่ใช่ครับ กล้องตกน้ำหายครับผม ก็ไปดูคลิปได้ที่ช่องกะเหรี่ยงบนเขานะ เพราะว่าไปกับพี่ชานะครับผม แต่ว่าไม่ได้ <coughs> แต่ว่าถ่ายคลิปแต่ว่าไม่ได้ลง เพราะว่ากล้องหายนะครับ ตกน้ำไปแล้ว ไปกับน้ำ ทำอะไรครับ นั่งคุยนั่งไลฟ์อยู่ครับ รอคุยกับทุกคน สำหรับคนนอนดึกเนาะ ว่าคนนอนไวนี่น่าจะ <coughs> ไม่ได้ คนนอนไวนะฮะ คนนอนไวน่าจะไม่ได้ <coughs> พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม เงียบจังเลยเนาะ มีใครอยากให้ผมไปกับฝูงหมาแล้วก็เรืออีกไหม อันนี้ผมให้ทักทายนะ ฝูงหมาแล้วก็เรือนะครับผม <coughs> ใครที่ได้ดูคลิปผมไปนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมไปนะครับผม ฝูงหมาที่รัฐกะเหรี่ยงนะ ไปกับฝูงหมาแล้วก็พรานป่านะฮะ ไปล่ากวางนะ ใครอยากให้ผมไปอีกครับผม วิถีชีวิตแบบบ้านๆ ดั้งเดิมเนาะ แบบสมัยก่อนนะฮะ มีใครอยากให้ไปไหม อันนี้ถามนะครับผม โอ้ย โดนทากกัดนะทุกคน เจ็บมากเลยนะ ตรงนี้น่าจะโดนเห็บว่ะ วันนี้น่าจะเป็นเห็บแน่ๆ เลยนะฮะ ปวดชิบหาย ไม่มีใครคอมเมนต์เลย มีคนดู 12 คน ไม่มีใครคอมเมนต์เลย เสียใจจังเลย จริงๆ ไม่คอมเมนต์ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ นะ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกแบบไม่ดีอะครับผม ถ้าไม่สะดวกก็นอนก่อนได้นะ อภาดา สวัสดีจ้าน้องเต้ นอนดึกจัง สวัสดีครับ พอดีนอนไม่ค่อยหลับ ได้ยินเสียงเพลงไหมครับ พอดีเขามีสังสรรค์กันนะ นอนไม่ค่อยหลับก็เลยมาไลฟ์นะครับผม พูดคุยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ เพราะว่านะ กล้องมันหาย ตกน้ำหาย ยังหาไม่เจอนะ ต้องกลับไปหาอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่เจอก็คงต้องทำคลิปใหม่ครับผม ไปต้องเดินทางก็ไกล ไปก็ต้องหลายวัน แต่สุดท้ายกล้องมาตกน้ำหายตอนที่ล้ม มันกระแทกออกจากเคสนะ มันกระแทก ผมก็เนาะ ไม่งั้นทุกคนได้ดูคลิปสนุกๆ แล้วเนี่ย คลิปสนุกๆ ผมไปหาปลา ไปใช้ชีวิตนะครับผม ล่าสงล่าสัตว์ แล้วก็หาสัตว์ป่ามาเป็นอาหาร หรือว่าเก็บพืชผักเนาะ จริงมันสนุกนะ วิถีชีวิตแบบสมัยก่อนที่หาได้ยากทุกวันนี้นะฮะ แต่ก็ไปมา ไปกับสายน้ำนี่ ปกติมันจะมีคำว่าเพลงไปกับสายลมนะ ไปกับสายลม แต่ว่านี่ไปกับสายน้ำ สายน้ำเลย เงียบอีก เงียบกริบเลย ไม่มีใครรอชมผลงานผมบ้างเหรอครับผม เงียบแท้ FC ตัวยิง ตัวจริง ตัวยงของผมไม่มีเลยเนาะ ไม่มีใครรอดูคลิปผมเลยอะ ตัวจริง ตัวยง มีใครนอน นี่มีใครนอนดึกขนาดนี้ ทำอะไรกันอยู่ครับผม ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ครับ นอนดึกขนาดนี้ เงียบ เงียบอีกแล้ว เงียบอีกแล้ว อยู่ไหนวะ <coughs> มีใครทำอะไรอยู่ครับผม พูดคุยทักทายกันได้นะ หรือว่ากดผิด เข้ามาช่องนี้ครับ หรือว่าหลับ เบิ่ม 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 เงียบเหงาจังเลย เงียบเงียบเหงา เงียบเหงาจังจัง มันไม่เด้งหรือไงไม่รู้ คนดูก็อยู่เท่าเดิมนะ 14 คน แต่ผมงงมากเลย ไม่มีใครคอมเมนต์เนี่ย มีใครนิ้วมือว่างมั้งครับ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย ไม่มีอะไรจะถาม ไม่มีอะไรจะคุยกันเลยนะครับผม โอ้โห ใจร้ายใจดำแท้ แต่ละคนเป็นคนเงียบเรียบร้อยจังเลยนะฮะ แต่ละคนเป็นคนเงียบเรียบร้อยจังเลย ไม่เห็นมีใครพิมพ์มาเลยนะ อื้อหือ จะบ้าตาย ตอนนี้เหลือ 10 ท่านละ 10 ท่านนี้ใครเป็นผู้โชคดีพิมพ์มาเนาะ 14 ท่านก็มาเท่าเดิมนะ ตอนนี้มีใครเข้ามาใหม่ไหม เข้ามาพูดคุยทักทายกันหน่อยสิ <laughs> เงียบมากมาก ทำไมมันเงียบแบบนี้ เหลือห้า เหลือห้า ตอนนี้เหลือห้าคนละ เราจะดูซิจะเหลือกี่คนนะฮะ จะมีใครคอมเมนต์บ้างนะฮะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเอ่ย มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย มีใครอยู่ไหมครับ ขอบคุณคนที่กดใจให้นะ เมื่อกี้เห็นเด้งมาดวงหนึ่ง Thank you. I love you so much. <laughs> ขอบคุณครับ เห็นอยู่สองสามดวงขึ้น ขอบคุณอีหลีเด้อ รายงานตัวด้วยก็ดีเด้อ ขึ้นมารายงานตัวหน่อยนะครับ คนที่กดใจเมื่อกี้ จะได้ตกรางวัลให้อย่างงาม เงียบอีกละ เหนื่อยอะ หลอกกัน เขามากดใจแล้วก็หายไปเลย มาหลอกให้รัก แล้วก็หายไปเลย โอ้โห ใครเนาะ ช่างใจร้ายมากดใจแล้วไม่คอมเมนต์นะ คอมเมนต์หน่อยได้ไหม จริงมันน่าจะดูได้นะ ว่ามีใครมาเข้ามาดูเราบ้างเนี่ย มันตรงปัญหาตรงที่มันดูไม่ได้นั่นแหละ ปัญหาตรงมันดูไม่ได้นี่แหละ อันนี้มันใส่ภาพพื้นหลังนะวะ โอเค ใส่ภาพพื้นหลัง มันไรแสงไฟ ยามไม่มี มันมีแค่ไม่กี่รูปเอง มันขึ้นมาเพื่ออะไรวะ มันจะให้เราขายของ TikTok เลย เออ ได้อยู่ไหม สวัสดีครับ ไม่เป็นไร ไม่คุยผมก็เหมือนไม่ปิดไลฟ์แค่นั้นแหละ ดูดิ จะมีใครคุยไหม 14 คนเท่าเดิมนะ 14 คนเท่าเดิมแล้วเนี่ย 14 คนมาหลายนาทีแล้วเนี่ย แต่ไม่มีใครพิมพ์เนี่ย ทุกท่านทั้ง 14 ท่านเนี่ย ช่วยจับฉลากมาท่านหนึ่งได้ไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะ ไลฟ์สดแต่ว่าไม่มีคนคอมเมนต์นี่ก็น่าเสียใจนะ เดี๋ยวนี้ดึงดูดใครไม่ได้แล้วเรา ออร่าไม่มีแล้ว เสียใจจังเลยอะ โห สมัยก่อนนี่โห ไลฟ์นี่โห คุยเล่นกันแซวกัน ทุกวันนี้หายไปหมดเลยเนี่ย คนที่เคยคอมเมนต์บ่อยๆ เคยพูดคุยบ่อยๆ หายไปหมดเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปติดช่องไหนกันอยู่นะ ไปติดของช่องไหนอยู่นะ หายกันหมดเลย 14 ท่านคอมเมนต์หน่อยสิครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ดีนะ คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ดีนะอ้าย เอ้ย เอ้ย พี่ๆ บะหำแล บะหำน้อย อีหล่าน้อย เอ้ย เอ้ย คอมเมนต์หน่อยเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเว้าเล่าให้ฟังเด้อ ข้อยสิเว้าเล่าให้ฟัง หรือจะให้แหล่งใต้ หรือจะให้พูดเหนือ พูดเนอ พูดเนอ ไม่พูดเหนือ พูดเหนือ ตอนนี้เหลือ 11 ท่าน ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ เราอยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีครับ โอ้โห ขอบคุณมากเลยที่คอมเมนต์ครับ ขอบคุณที่พี่จากต่างประเทศนะครับ อยู่ประเทศอะไรนะพี่นะ อยู่ประเทศอะไรนะ อย่าเพิ่งไปพี่ พี่คุยคนเดียวก็ได้ คนอื่นไม่ต้องคอมเมนต์ละ คนอื่นไม่มีค่านะพี่ พี่เนี่ยตอนเนี้ยพี่มีค่าที่สุดละ ในชีวิตและจิตใจผมตอนนี้ พี่ติดตามผมนานยังครับพี่ ไม่เคยเห็นคอมเมนต์เลย หรือว่าเพิ่งมาติดตามครับ หรือว่าผ่านมาเฉยๆ นี่พี่รู้จักผมคุยยาวเลยพี่ <laughs> ไม่มีใครเลยพี่ private เลยพี่ เราสองคน ส่วนตัว 2 ต่อ 2